สวัสดีค่ะ EP นี้พี่ตุ๊กก็จะพาทุกคนเดินทางไปเที่ยวทางภาคเหนือนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่กำแพงเพชรแล้วค่ะ อีกประมาณ 10 กิโลก็จะถึงตัวเมืองกำแพงเพชรนะคะ เส้นทางที่เราไปวันนี้เราก็จะไปนอนที่ลำปางนะคะทุกคน เพราะพี่ตุ๊ก plan ไว้ว่ายาวไปที่เชียงใหม่ค่ะ แต่ว่าคุณแม่ไปด้วยพี่ตุ๊กก็เลยจะพานอนที่ลำปางแล้วค่อยเดินทางต่อค่ะ แต่วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆชมวิวสวยๆสองข้างทางนะคะจากกำแพงเพชรไปถึงตากเลยค่ะ
ระยะเวลาตอนนี้นะคะก็คือเดินทางถึงลำปางก็จะใช้เวลาประมาณ
ไปค่ะทุกคนไป
4 ชั่วโมง 31 นาทีตามนี้เลยค่ะ
ชมบรรยากาศสองข้างทางที่ เราเดินทางวันนี้กันเลยค่ะ
พี่ตุ๊กจองโรงแรมไว้แล้วนะคะ ก็ ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือตอน ที่เราแวะที่นครสวรรค์เราแวะเข้าปั๊มนะคะทุกคนอากาศเย็นเลยค่ะนี่ด้านนี้ก็จะเลี้ยวเข้าจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ส่วนเราก็ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดกำแพงเพชรเมืองมรดกโลกนะคะ เราก็จะตรงไปที่จังหวัดตากต่อค่ะ ตากแล้วก็โฟกัสไปที่ลำปางค่ะ นี่เราติดไฟแดงนะคะ เราจะให้ดูเป็นทางด้านนี้ภูเขานะคะ เป็นต้นไม้บาง เราก็ดูวิวธรรมชาติไปก่อนค่ะ ต่อจากนี้ไปก็จะเป็น แยกวังเจ้า จังหวัดตาก เข้าจังหวัดตากแล้วค่ะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่โกสัมพีอยู่ของกำแพงเพชรนะคะ ยายตื่นเต้นไหมคะ ไปเชียงใหม่ครั้งแรก ตื่นเต้นค่ะใช่ไหม คุณยายดีใจ <laughs> นี่คนขับ เหมือนเดิมค่ะ เราก็ยาวไป4คนค่ะ ลูกสาวหลับอยู่ข้างหลัง แต่คุณยายไม่ได้หลับคุณยายนั่งคุยไปตลอดทาง คุณยายบอกถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วค่ะ เราก็บอกถึงโกสัมพีกำแพงเพชรค่ะ เป็น อำเภอที่อยู่ติดจังหวัดตาก ว้าว สวยค่ะ แดดร่มลมตกตอนนี้บ่าย 3:30แล้วค่ะ วันนี้เราจะเจอ แดดร่มลมตกพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นก็น่าจะเจออยู่แถวตากนะ วันนี้ค่ะทุกคนเพราะว่า จะมีวิวภูเขามาเรามาลุ้นอีกทีหนึ่งค่ะ เชียงใหม่รอบนี้พี่ตุ๊กก็จะพาคุณยายนะคะ ทุกคนไปทำบุญค่ะ ก็อาจจะไปเส้นทางเดิมที่เรามารอบที่แล้วก็คือขึ้นไหว้ พระที่พระธาตุดอยสุเทพนะคะ ไปทำบุญที่วัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะ พาไป ตามวัดต่างๆที่อยู่ข้างล่างอาจจะเป็นวัดพระสิงห์ วัดบ้านแก่น หรือชมดอกไม้นะคะ แล้วก็ไปแม่แตงที่เดิมค่ะ ที่หนึ่งที่เราอยากไปมากที่สุดก็คือไปอุ้มผางค่ะไปแม่สอดไปทางเส้นนี้นะคะ ว่าที่จังหวัดตากนะคะแล้วรอทริปหน้านะคะ ถึงจะได้มา อันนี้เราก็ยาวพาคุณยายไปเชียงใหม่ก่อนค่ะ เพราะว่าคุณยายบอกว่ายังไม่เคยเห็นเชียงใหม่เลยค่ะ คุณยายในวัย 83 ปีค่ะทุกคน ก็เลยพี่ตุ๊กก็เลยจะพา คุณยายหรือว่าแม่พี่ตุ๊กนะคะ ไปเที่ยวเชียงใหม่ครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ เป็นครั้งแรกของคุณยายค่ะ ที่ไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ ก็เลยทางผ่านก็เลย plan กันไว้ว่า เราจะนอนที่ลำปางแล้วก็ไหว้พระธาตุ หลวงลำปางนะคะ แล้วก็ไหว้พาคุณยายชมรถม้าค่ะทานอาหารที่ลำปางนะคะเราก็จะแวะลำพูนค่ะทุกคนก็คือไหว้พระธาตุหริภุญชัยเสร็จแล้วก็ค่อยไปที่เชียงใหม่ต่อค่ะคลิปนี้ก็จะพาคุณยายทำบุญยาวๆเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราก็เริ่ม เข้าที่น่าจะยังเป็นแยกของ วังเจ้าอยู่ค่ะทุกคนก็คืออีก 20 โลถึงจะถึงตากค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมจุดแยกเข้าแม่สอดนะคะว่า เลี้ยวเข้าตรงไหนนะคะทุกคน แล้วก็ชมวิวไปเรื่อยๆกันค่ะ เติมแก๊สก่อนค่ะ ที่ ว้าวย้อนแสงแสงดวงอาทิตย์พอดีเลย เราก็จะได้ยืด เส้นยืดสายเข้าห้องน้ำด้วยค่ะ กาแฟอินทนิน ไปค่ะ เข้าห้องน้ำก่อนค่ะ ดีต้อนรับสู่จังหวัดตากค่ะ น้ำตกทีลอซูตลาดริมเมยค่ะไหว้พระเจ้าตากค่ะ นี่เราก็ถ้าจะไปแม่สอด ที่เราก็จะเลี้ยวซ้ายแยกข้างหน้านะคะทุกคน ไปแม่สอด 85 กิโลไฟแดงข้างหน้านี่ค่ะ ไปตลาดริมเมยค่ะ ไปน้ำตกทีลอซูไปทางนี้ได้หมดเลยค่ะ ทีลอซูก็อยู่อุ้มผางนะคะ นี่เลี้ยวไปทางด้านนี้ค่ะ ไฟแดงหน้านะคะ ไว้รอบหน้าจะ มาเส้นนี้นะคะ แล้วก็ติดไฟแดงไม่ติดนะคะ รถวิ่งได้ค่ะ นี่ค่ะ เส้นนี้ค่ะ ไปแม่สอดนะคะ ทุกคน ถ้าเข้าเมืองตากก็เข้าสักการะพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ EP ที่ผ่านๆมานะคะ พี่ตุ๊กก็พาเพื่อนๆ เข้าไปไหว้สักการะพระเจ้าตากแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะไม่ได้แวะเข้าจังหวัดตากนะคะ เราก็จะตรงยาวไปเลยค่ะ เพราะว่าพี่ตุ๊กจะต้องเข้าที่พักที่ลำปางค่ะ จองนอนที่นั่นเราก็เลยต้อง ตียาวไปเลยค่ะทุกคน นี่ศาลหลักเมืองค่ะ นี่เราก็จะข้ามแม่น้ำค่ะ อันนี้เป็นแม่น้ำปิงนะคะ โอ้น้ำเยอะมากเลย เป็นด้านหน้าค่ะ นี่เราจะพาชมวิวเส้นทางมุ่งสู่ภาคเหนือค่ะ ถ้าไปวังเจ้าเราก็จะแยกนี้ค่ะ เลี้ยวขวามือนะคะ แต่เราก็จะตรงไปลำปาง เลี้ยวซ้ายก็เข้าตัวเมืองตากค่ะ เราจะไปตามแยกนี้ค่ะ มันจะมีแยก ให้เข้าไปเส้นเดียวกันค่ะ แต่ว่าตากเขาจะเลี้ยวซ้ายเราก็จะตรงขึ้นเหนืออย่างเดียวค่ะ เข้ามาเส้นนี้รถค่อนข้างหนาแน่นเลยค่ะนี่ศาลพระเจ้าตากก็จะไปทางด้านนี้ค่ะ อันนี้ศาลกลางจังหวัดตากนี่เราเลี้ยวไปทางด้านนี้นะคะ ไปไหว้พระเจ้าตากไฟแดงนี้ก็ลงไปได้ เลี้ยวไฟแดงเลี้ยวซ้ายค่ะ แต่เราตรงอย่างเดียวค่ะทุกคน ที่เราติดรถเข้าเมืองตากค่ะทุกคน พอออกมาได้แล้วนะคะ ก็คือจะโล่งแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็พ้นจากเขตเมืองตากแล้วค่ะ แล้วก็จะวิ่งตรงไปค่ะ ไปที่อะไรนะเถินนะ น่าจะเป็นเถินค่ะ ด้านหน้าข้างหน้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแวะหาอะไรทานกันอยู่ แถวๆนี้ก่อนค่ะ บ้านตากประมาณเส้นนี้น่าจะมีร้านอาหารหรือมีอะไรให้เราได้ทานมื้อเย็นนะคะ แต่ถ้าไม่มีเราก็ฝากท้องไว้กับฟู้ดคอร์ทของปตทค่ะ ตอนนี้เราเดินทางแบบชิลๆค่ะ ไม่ได้เร่งรีบอะไรมากนะคะ ถึงที่พักกี่โมงก็ได้แบบสบายๆค่ะทุกคน แล้วก็จะเดินเส้นทางนี้ไปยาวๆค่ะ จริงๆพี่ตุ๊กไปเชียงใหม่เลยก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราพาคุณยายมานะคะ เราก็อยากให้คุณยายได้พักผ่อนแล้วก็เที่ยวลำปางไปด้วยค่ะ เลยแวะนอนที่นี่ก่อนเช้าก็จะได้เดินทางต่อแบบชิลๆดูอากาศเย็นสบายๆของทางภาคเหนือค่ะ จะไปทานข้าวแกงมีร้านอาหารเขียนว่าข้าวแกงปักใต้อีก 10 กิโลค่ะ เรามาเหนือแต่เราจะทานอาหารใต้ นี่จุดแรกของการมาภาคเหนือเราก็จะชอบบรรยากาศแบบนี้ค่ะ ขับรถขึ้นเขาลงเขาบรรยากาศก็ชิลๆสบายๆเลยค่ะ นี่ เราไม่รีบ คุณยายนั่งอยู่ข้างหลัง แสงสะท้อนเชียว แสงแดด รถแล้วก็แพตตี้หลับอยู่ข้างหลัง วันนี้มีเดียไม่ได้มาค่ะ เอาลูกสาวคนกลางค่ะกับคุณยายกับคุณแม่คุณพ่อ คุณพ่อก็ขับรถเหมือนเดิมค่ะ ข้าวแกงปักใต้อ๋อทางหลวงพหลโยธิน
อ้าว มีปะ ปิดหรือยัง
ปิดว่าเรามาเขาปิด นี่ไงยังไม่ปิด
ปิดยัง
แล้ว
ปิด
เมื่อกี้เขาปิดประตูไม่ใช่เหรอ
ลองเข้าไปดู เราเขาปิดแล้ว
อืม
ร้านปิดแล้วอดทานอาหารใต้อีกแล้ว
มันเย็นแล้วไงหนูว่า
งั้นเดี๋ยวเราไปฝากทองกับปตท.ค่ะทุกคน ไปค่ะไปต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่เถินก็ได้
อืม
ถ้าจุดตรงนี้ไม่มีเดี๋ยวเราไปกินข้าวเย็นที่เถินแล้วก็ค่อยเข้าลำปางค่ะ ง่ายดีเราไม่ต้อง แวะบ่อยๆไงเราโฟกัสไปที่อำเภอเถิน ยาวไปเลยค่ะ ดูว่าเราจะได้กินข้าว
เนี่ยข้าวแกงต้มเลือดหมูนะ
ที่ร้านไหน อ่ะกินต้มเลือดหมูก็ได้ตรงนี้ใกล้ๆนี่ข้าวแกงต้มเลือดหมูก๋วยเตี๋ยว มีหมดป้าน้อยค่ะอันนี้เรากินป้าน้อย
มีไหม มีไหม
ป้าน้อยปิดอีกแล้วค่ะโอ้เรามาเย็น
ปิดอีกแล้ว
<laughs> 2-3 ร้านเธอไปโฟกัสที่ปตท.ดีกว่า
เออ
food court ยังไงเธอก็ไม่ปิด
เออ
อ่ะไปยาวเลยดีกว่าไม่ต้องแวะตามร้านอาหารแล้วเพราะว่า และข้างหน้าอย่าลืมนะนี่เป็นร้านอาหารอีกนะคะนี่เป็นสวนอะไรสักอย่างหนึ่งปะ
ร้านอาหาร
บ้านสวนไม่รีสอร์ทค่ะ ไร่องุ่นค่ะสวนองุ่นค่ะ นี่ก็สวนองุ่นมาดามเค บ้านสวนมาดามเค ซุปหางวัว
ต้มแซ่บสุกงัว
ไปเลยค่ะมันอาหารซุปมันเป็นเนื้อวัวเราไม่ทานนะคะปิดอีกค่ะ sorry ค่ะคุณคะเข้าขายกลางวันค่ะเรามาเย็นนะคะ
เราเป็นทางอย่างนี้
เราไปกินลาบยโสไหมคะ1 กิโลข้างหน้าค่ะอันนี้มีแน่นอนเลยค่ะทุกคน ก็คือเขาต้องขายยามเย็นถ้าลาบยโส เขาต้องขายแบบยามเย็นนะเราดูนะทุกคนเรามาช่วยลุ้นว่าเราจะได้ทานข้าวเย็นกันที่ไหน เพราะว่าปตท.มันก็จะห่างนู่นไปอีกไกลเลยกว่าจะถึงส่วนมากก็จะเป็นพันไทย กาแฟพีทีเยอะเนาะพีทีกับบางจากแถวนี้เนาะ
อืม
ที่ขับผ่านมามีเจฟฟี่อยู่ในเมืองเมื่อกี้แต่ไม่มี food court ค่ะ นี่ถ้าไปอีกทีก็น่าจะยาว เพราะว่าคุณยายจะต้องทานยาเราก็ต้องแวะ ให้คุณยายทานข้าวก่อนเพราะตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นแล้วค่ะ4
เนี่ยลาบยโส
โมง5 โมงเย็น
เอาไหมลาบยโส มีมีมี
ดูเขา ปิดไหมเปิดไหมทุกคนนี่กินแบบง่ายๆร้านลาบยโสนี้เลยค่ะ
มี มีไหม
มีป้ายค่ะแต่ไม่มีที่ขายปิดอีกเหมือนเดิมอ้อร้านเปิดค่ะนี่ทานแบบนี้เลยทุกคนแบบนี้อร่อยของแท้
อืม
จัดเต็มจัดเต็มไม่แม่ค้าไม่มีใครอยู่เลย ไม่ยังไม่เปิดเลยค่ะ ไปต่อค่ะ ยังไม่เปิดอีกค่ะ ไปค่ะยาวค่ะ ไม่ได้ทานแล้วค่ะวันนี้
เอาเต้าหูตุ๋น
เขาขายนะเขาก็น่าจะขายยามดึกค่ะทุกคน โอ้สุดยอดวันนี้ กี่ร้านแล้วคุณยาย แวะกี่ร้านแล้ว
สามแล้ว
สามแล้วคุณยายบอก3-4ร้านแล้ว อ่ะ ไปข้างหน้าค่ะ เถินเป้าหมายเถินเลยดีกว่า ยาวไปยาวไปค่ะ ตอนนี้ก็เจอปตทแล้วค่ะ ยังไม่ถึงเถินนะคะ เราเห็นเจียงลูกชิ้นปลาค่ะ เราก็กินเจียงก่อนค่ะ แล้วเราก็ไปกินหนักๆที่ลำปางต่อค่ะ กินรองท้องก่อนค่ะ ของพี่ตุ๊กกินเส้นปลาโฟ คุณยายเป็น เส้นใหญ่ธรรมดา แล้วก็ของคุณพ่อก็เส้นปลา ต้มยำเหรอ เส้นปลาต้มยำนะคะ แล้วก็ลวกจิ้มค่ะ ก็รออาหารกันก่อนค่ะ สุดท้ายเราก็มาทาน เจียงลูกชิ้นปลาค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ของพี่ตุ๊กก็จะเป็น เส้นปลาโฟค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลวกจิ้มนะคะ อันนี้ก็เป็น ของคุณยายเป็นเส้นใหญ่นะคะ เส้นใหญ่ ลูกชิ้นปลาค่ะ อร่อยไหมคะคุณยาย คุณยายคะ แซ่บคุณยายบอก แซ่บป้าตี้อร่อยไหมคะ พ่ออร่อยไหมคุณพ่อคุณพ่ออร่อยค่ะ เราก็อิ่มเรียบร้อยค่ะ นี่คุณยายก็เดินไปที่รถแล้วค่ะ ได้เวลาเดินทางต่อแล้วค่ะ พี่ตุ๊กทานข้าวเสร็จแล้วก็เดินทางมุ่งหน้าไปลำปางต่อเลยค่ะ เราก็ชมวิวบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นบริเวณที่อำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะคะ แล้วก็พร้อมเดินทางต่อค่ะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู EP ที่ 2 ที่เราไปเที่ยวภาคเหนือนะคะ ว่าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนบ้างค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ใน EP ถัดๆไปค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ